ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ถึงอันตราย นั่นก็คือกรดและเบสค่ะ ถ้าพูดถึงกรดและเบส หลายคนอาจจะนึกถึงสารเคมีในห้องทดลอง แต่จริงๆ แล้วสารเคมีเหล่านี้อยู่รอบตัวเรา อย่างเช่น น้ำส้มสายชูที่เป็นกรด หรือสบู่ที่เป็นเบส แต่ถ้าสารเหล่านี้มีความเข้มข้นสูงขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนและอันตรายมากค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอันตรายของมันคืออะไร และเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันตรายของกรดและเบสกันก่อนนะคะ อันตรายหลักๆ จะแบ่งได้เป็น 4 ส่วนด้วยกันได้แก่ การสัมผัสโดยตรง เมื่อกรดหรือเบสสัมผัสกับผิวหนังของเรา มันจะทำให้เกิดการอักเสบ และเป็นบาดแผลผุพอง หรือที่เรียกว่าแผลไหม้จากสารเคมีนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ็บปวดและรุนแรงกว่าแผลไหม้ทั่วไปมาก อันตรายที่ 2 นะคะ เมื่อสารกระเด็นเข้าตา จะไปทำลายเนื้อเยื่อในดวงตาได้อย่างรวดเร็ว และอาจทำให้ตาบอดถาวรได้ค่ะ อันตรายที่ 3 นะคะคือ ระบบทางเดินหายใจ กรดและเบสบางชนิดมีกลิ่นฉุนและระเหยได้ง่าย หากเราสูดดมไอระเหยเข้าไปมากๆ จะทำให้เกิดการระคายเคือง ต่อระบบทางเดินหายใจ หรืออาจทำให้หายใจติดขัดได้ค่ะ อันตรายที่ 4 นะคะคือ การรับประทาน อันนี้อันตรายที่สุดและเราต้องระวังอย่างมากค่ะ หากเผลอรับประทานเข้าไป สารเคมีเหล่านี้จะไปทำลายอวัยวะภายในอย่างรุนแรง และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ ที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่ากรดและเบสเป็นอันตรายมากๆ ดังนั้นการป้องกันตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญในห้องปฏิบัติการค่ะ การป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดคือการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือที่เรียกว่า PPE อุปกรณ์สำคัญที่จำเป็นนะคะ อย่างแรกคือ แว่นตานิรภัยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้สารกระเด็นเข้าตาค่ะ อย่างที่สองคือ เสื้อคลุมปฏิบัติการหรือเสื้อกาวแขนยาว เพื่อปกป้องผิวหนังและเสื้อผ้าของเราค่ะ อันที่ 3 ถุงมือยาง ควรเลือกใช้ถุงมือที่ทนสารเคมี เพื่อป้องกันการสัมผัสโดยตรงค่ะ นอกจากอุปกรณ์แล้วยังมีข้อปฏิบัติในห้องปฏิบัติการที่เราต้องจำให้ขึ้นใจด้วยนะคะ ข้อแรก อ่านฉลากทุกครั้งก่อนใช้สารเคมีต้องตรวจสอบชื่อและสัญลักษณ์อันตรายให้แน่ใจทุกครั้ง ข้อที่ 2 ห้ามสัมผัสโดยตรง ไม่ว่าจะดม ชิม หรือใช้มือสัมผัสเด็ดขาด ข้อที่ 3 เทสารเคมีอย่างระมัดระวัง และจำให้แม่นว่าเทกรดลงในน้ำเสมอ ห้ามทำกลับกันเด็ดขาด เพราะการเทน้ำลงในกรดจะทำให้เกิดความร้อนสูง และสารอาจจะกระเด็นขึ้นมาใส่เราได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าต้องทำงานกับสารที่มีไอระเหย ควรทำในตู้ดูดควันเพื่อป้องกันการสูดดมค่ะ แม้ว่าเราจะระวังแค่ไหน แต่อุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้เสมอ สิ่งสำคัญคือต้องรู้วิธีการรับมือที่ถูกต้องค่ะ หากกรดหรือเบสหกใส่ผิวหนังหรือเสื้อผ้า สิ่งแรกที่ต้องทำคือ รีบล้างด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากๆทันที เปิดน้ำให้ไหลผ่านบริเวณที่โดนสารเคมีอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 15-20 นาที เพื่อชะล้างและเจือจางสารเคมีให้ได้มากที่สุด และรีบถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนออกทันทีค่ะ ข้อควรจำสำคัญ ห้ามใช้สารเคมีอื่นมาล้างเพื่อให้เป็นกลางนะคะ เช่น ห้ามใช้เบสมาล้างกรดเด็ดขาด เพราะอาจเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน และทำให้แผลแย่ลงได้ค่ะ หากสารกระเด็นเข้าตา ให้รีบไปล้างตาด้วยน้ำสะอาดทันที เปิดเปลือกตาให้กว้างและให้น้ำไหลผ่านดวงตาอย่างน้อย 15-20 นาที และหลังจากล้างแล้วให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ หากกลืนกินหรือสูดดม รีบนำผู้ป่วยออกจากบริเวณนั้นไปยังที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก อย่าพยายามทำให้อาเจียน เว้นแต่จะมีคำสั่งจากแพทย์ รีบนำส่งโรงพยาบาลพร้อมฉลากสารเคมีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์อันตรายและข้อระวังที่อยู่ในฉลากสารเคมีนะคะ ข้างขวดสารเคมี สารกัดกร่อนมีพิษต่อดวงตาและผิวหนัง วัตถุระเบิดสารที่ทำปฏิกิริยาได้ด้วยตนเอง สารไวไฟ สารออกซิไดซ์ สารเปอร์ออกไซด์ ก๊าซบรรจุภายใต้ความดัน สารที่มีพิษเฉียบพลันอันตรายถึงชีวิต สารที่เป็นพิษต่อสุขภาพ สารก่อมะเร็ง สารที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม สารที่มีพิษเฉียบพลันเป็นอันตรายนะคะทำให้เกิดอาการแพ้ที่ผิวหนังได้ และมีผลต่อทางเดินหายใจนั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ ความปลอดภัยในการใช้กรดและเบสขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลัก ป้องกันดีกว่าแก้ไข และถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ ให้จำไว้ว่ารีบล้างด้วยน้ำสะอาดทันที หวังว่าบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทำงานกับสารเคมีอย่างระมัดระวังและปลอดภัยค่ะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ